ติดลบแค่ไหนก็ละลาย เพราะ Harbin สวยเกินต้าน เมืองปลายพิกัดแมนจูเรียที่หนาวจนหยดน้ำกลายเป็นหิมะกลางอากาศ นี่คือ Snow Town หมู่บ้านหิมะในอุทยานป่าไม้ของมณฑลเฮยหลงเจียง ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหิมะหนานุ่ม ที่มีหลังคาเห็ดหิมะสุดแฟนตาซี
เริ่มเลยด้วยคอนเทนต์ปังๆ น้ำร้อนสาดกลางอากาศลายเป็นหิมะ พุ่งเป็นพวง สวยโคตร ต่อด้วยขี่ snowmobile เล่นสกี banana boat ลุยบนเขาหิมะขาวๆ ลมตีหน้า feel adventure เต็มร้อย พักแรงด้วยเก้าอี้สเก็ตน้ำแข็งไถเพลินๆ กลางคืนเปิดเพลง เต้นกลางหิมะ ลมหายใจเป็นไอ ไฟวิบวับ สนุกสุดๆ
กลางวัน Snow Town เห็นลายหิมะบนหลังคาชัดเหมือนครีมเค้ก มีน้องหมาจิ้งจอกให้อุ้มเล่น น่ารักมาก พอฟ้าเริ่มมืด โคมแดงติดทั้งหมู่บ้าน เปลี่ยนโทนเป็นสีส้มอุ่น หนาวติดลบ แต่บรรยากาศละมุนกว่าที่คิด นี่แหละเสน่ห์ของ Snow Town
Tips สำหรับนักเดินทาง ถ้าไม่อยากเจอนักท่องเที่ยวเยอะ แนะนำพักที่ Snow Valley แล้วนั่งรถเข้า Snow Town แค่ 30 นาที เตรียมเสื้อกันหนาวหนาๆ เพราะอุณหภูมิอาจติดลบถึง-20 องศาเซลเซียสนะ หิมะสวยที่สุดช่วงธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ ใครเคยไปแล้ว ประทับใจตรงไหน มาแชร์รูปกับประสบการณ์กันได้เลย หรือถ้าใครกำลังแพลนจะไป Snow Town แล้วอยากถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักมาได้ค่ะ
Welcome to 东北。